ครับเครื่องนี้จะเป็น realme c17 นะครับ กระจกแตกจอใช้งานได้นะครับ ตัวนี้จะลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกนะครับ จะใช้จอเดิมนะครับ ก่อนอื่นก็จะลอง ระบบทัชสกรีนดูก่อนนะครับ ถ้าระบบทัชสกรีนใช้งานได้ก็สามารถลอกได้ครับ แกะเครื่องออกมานะครับ งานเปลี่ยนจอลอกจอนะครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถส่ง มาซ่อมได้นะครับ ตัวนี้เราจะเอาเฉพาะจอออกมาครับ ทีนี้เราก็ ลอกกระจกออกนะครับ มือใหม่ควรศึกษารายละเอียดให้ชัดเจนก่อนนะครับ เพราะว่างานเหล่านี้เป็นงานละเอียดนะครับ นี่ครับ จอก็ออกจากกระจกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาทำความสะอาด หน้าจอกันนะครับ บางทีเราอยากได้จอเดิมจอแท้ก็ต้องใช้ วิธีนี้เท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะลอกก็ต้องลอง จอลองอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ทีนี้หลังจากทำความสะอาดกาวเสร็จ ก็มาเทสจอดูก่อนนะครับว่า ยังใช้งานได้ไหม นะครับ โอเคจอยัง ใช้งานได้อยู่ครับ เดี๋ยวจะลองทัชสกรีนดูครับ ก็ใสปิ๊งฮะ อันนี้คือยังไม่ใส่กระจกนะครับเราลองจอดูก่อนนะครับ โอเค ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ทีนี้ก็ เรามาใส่กระจกตัวใหม่นะครับ เพื่อที่จะ เข้าเครื่องอัดกาวนะครับ นี่ครับกระจกตัวใหม่นะครับ กระจกตัวใหม่ก็จะเป็นรุ่นของ realme c17 นี่แหละครับ ตรงรุ่นพอดีครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเข้าเครื่องอัดกาวนะครับ ครับอัดกาวเสร็จก็ ต้องไปไล่ฟองนะฮะ เพื่อให้จอเรียบอีกทีหนึ่งครับ ครับไล่ฟองเสร็จก็ออกมาดูครับ เราจะได้จอ เรียบเนียน จอใหม่เลยครับ จอเดิมแท้นะครับ นี่ครับ จะออกมาสวยแบบนี้เลยครับ ทีนี้ก็ ทดสอบดูนะครับ ประกอบเข้าไปเลยนะครับ ติดกาวขอบให้เรียบร้อยครับแล้วก็ประกอบจอเข้าไป ตัวนี้จะเป็นงานที่ใช้จอเดิมนะครับเปลี่ยนเฉพาะกระจกเท่านั้นนะครับจะได้จอแท้นะครับ ส่วนราคานะครับมันหลายรุ่นนะครับ ลองทักถามดูนะครับ แต่ละรุ่นก็ราคาไม่เท่ากันนะครับ นี่ครับเปิดขึ้นมาก็ได้จอแท้เดิมนะครับ สีสันปกตินะครับ ระบบทัชสกรีนเหมือนเดิมครับไม่มีเพี้ยนนะครับ ส่วนข้อมูลในเครื่องครับไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเลยนะครับเราทำเฉพาะงานจอเท่านั้นนะครับ นี่ครับเป็นกระจกเก่านะครับที่เราลอกออกนะครับ แล้วเราก็จะได้ กระจกใหม่ครับ เสร็จขั้นตอนครับขอบคุณมากครับในการรับชมสวัสดีครับ